มีคนบอกว่าเส้นชัยอ่ะมันไม่เดินมาหาเราหรอกนะ เราอ่ะต้องเดินไปหามัน รางวัลอ่ะเขามีไว้สำหรับคนที่ตั้งใจเท่านั้นแหละ
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา ใจ สู้หรือเปล่า ไหว
โอเคครับ9โมง9นาทีแล้วสตาร์ทบีบแตรเรียกรับใช้ได้เลย ครับบีบแตรยาวสัก3ทีครับ โอเคครับเฮงๆรวยๆนะครับขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองรวยๆนะครับ
ครับ